หน้าตาของผู้เข้าประกวดก่อนนะครับ
ว่าเป็นยังไง
ว่าเป็นยังไงกันบ้างลีลาเป็นยังไงกันบ้างเอ้า สามารถซื้อได้คนละ10 ดอกเท่านั้นนะครับผม อ่ะ
คนที่หนึ่งเลยป่ะพี่
คนที่หนึ่งเลยดีกว่าครับเรามารู้จัก
โน่นอยู่ตรงโน้น
นี่ผมกำลังจะเดินมา
อ๋อกำลังเดินมา คนที่หนึ่งก่อนคนที่หนึ่งก่อน
เอาละครับเรามารู้จักกับผู้เข้าประกวด หมายเลขหนึ่งกันเลยครับ
สวัสดีครับผม นายสุวิจักรโนมสิงห์นะครับเรียนอยู่กรุงเทพนะครับเรียนสาขานิติศาสตร์ครับ
โอ้โห
วันนี้ก็ พอเมานะครับอาจจะรั่วนิดนึงนะครับขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ก็ เอวหวานแน่นอนครับมาชมกันได้นะครับขอบคุณครับ ใครอยากมาลองนะครับอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมมาเต้นให้เลยนะครับมาหาได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมมาควงเอวตรงนี้เลยพี่ๆคนไหนอยากมานะครับมาเลยครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้หมายเลขหนึ่งด้วยครับ มา ทำความรู้จักกับหมายเลขต่อไปกันเลยดีกว่า
พี่ผมว่าหมายเลขหนึ่งตัวเก่งว่ะ
ตัวเก่งเลยครับ
ตัวเก่งเลย
ตัวเก่งหมายถึงว่าเต็งหนึ่งเลย
ไม่ใช่เขายืนเก่ง
ว้าย โอเคครับทำความรู้จักกับหมายเลขสองกันเลยครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับช้างแคมป์ทุกท่านครับผม ขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้โหแม่ยกเยอะว่ะ
วันนี้มาครั้งแรกครับผมรู้สึกดีใจมาก ครับผมประทับใจมาก ผมชื่อนายธนวัฒน์สิริพจนานนท์นะครับผมคำคมไม่มีมีแต่ของมีคมนะครับผม ครับผมครับครับผม
เสียงปรบมือนะครับขอบคุณมากเลยคำคมไม่มีมีแต่ของมีคมไว้
มีคม
เอ้าทำความรู้จักกับหมายเลขสามกันเลยครับสาวสวย เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ อะไรดี ชื่อแพลวนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวรอดูผลงานแล้วกันค่ะ
นี่
ส่งไมค์กันเองใช่ไหม โอ้โหแน่นอนมากเอาละครับอ่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลขสี่
หมายเลขสี่นะครับ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อแป้งค่ะ
จบข่าว อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
แล้วค่อยดูผลงานนะคะ
เสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับ
น้องเขาเขินน้องเขาเขินหมายเลขสี่นะครับ
หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขต่อไปอ่ะ
หมายเลขห้า
หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้านะครับ
ทำความรู้จักกับหมายเลขห้ากันเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อมินเด้อคำคมคิดไม่ออกแต่ว่าของแท้
จบ
คำคมคิดบอกจะมาของแท้ ของแท้บอก
พี่
มาจากโคราชป่ะ
เนี่ยคิดเหมือนกันเลยว่ะ
มารบกวนขยับขึ้นมานิดนึงครับโอเคครับอ่ะหมายเลขต่อไปหมายเลข
หมายเลขอะไร 6
6
แม่ให้กูต้องนับอีกแล้ววะ
ทำความรู้จักกับหมายเลข6กันเลยครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนลินนะคะ น่ารักนิดหน่อยค่ะ แต่ป๊ากับมีรวยมาก
โอ้โห จบข่าวเลย
โอ้โหชอบตรงนี้มาก
ชอบตรงนี้แหละ
น่ารักนิดหน่อยแต่ป้ากับมีรวยมาก
ชอบตรงนี้แหละ
โอเคหมายเลขต่อไปเลยครับ
หมายเลข 7ครับหมายเลข 7 หมายเลข7 แล้ว
หมายเลข7 ครับทำความรู้จักกับหมายเลข7กันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หน่อยศิริญญานะคะ ไม่รวยหรอกค่ะ แต่ว่า มาใช้ไม่ใช้ตังค์พี่หน่อย พี่ก็อยาก วันนี้เต็มที่เลยค่ะ เต็มที่ยังไม่ได้นั่งเลยค่ะ ตีตัวยืนมาเลยค่ะ
เอา เดี๋ยวขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยขยับมาใกล้ๆกันหน่อย อันนี้เบอร์อะไรเบอร์8เบอร์8สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไง ชื่อก่อนเพื่อนบอกชื่อก่อน
พรวินพารสิทธิ์ค่ะ อยุธยา
โอ้โห
อยุธยาหมายเลข8นะครับผม
หมายเลข 8
อ่ะ ตอนนี้เป็นยังไงครับดอกกุหลาบยังมีขายกันอยู่นะครับ
ยังขายอยู่ยังขายอยู่ยังไม่หมดยังไม่หมด
เรารู้จักกับผู้เข้าประกวดทั้ง8ท่านเรียบร้อยแล้วในระหว่างที่ขายดอกกุหลาบกันอยู่นี้ ขอเสียงเพลงมา ไป อย่าลืมนะครับผม
ยังไงครับ
คะแนนเราตัดสินกันที่ดอกกุหลาบนะครับ
ดอกกุหลาบ
เพราะฉะนั้น
ตอนนี้ยังซื้อได้อยู่
ตอนนี้ยังมีขายอยู่นะครับ
ยังมีขายอยู่
ดอกละ10 บาทมาดอกละ10 บาทซื้อได้สูงสุดคนละ10 ดอกเท่านั้นนะฮะ อ้าว เป็นกำลังใจร่วมสนุกกันครับผม สำหรับพวกเราชาวช้างแคมป์ เยี่ยม ไปยังมีขายกันอยู่ครับ สามารถซื้อได้กับน้องๆสาวสวยด้านหน้าเวที ย่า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 
ยังไม่หมดยังไม่หมดเวลาใช่ไหมซื้อได้ใช่ไหม
เฮ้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  ดอกละ10 บาทสูงสุดได้คนละ10 ดอกนะครับ อ้าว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  อ้าว ผมจะขอพูดถึงรางวัล ผมลืมพูดถึงรางวัล
รางวัลที่หนึ่งได้อะไร
รางวัลที่หนึ่งเครื่องดื่มช้าง1ถาดนะครับ
โอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว รางวัลที่สองรับไป
ได้อะไร
12 กระป๋อง เยี่ย แล้วก็รางวัลที่3 8 กระป๋องนะครับส่วนผู้เข้าประกวดทุกท่านรับรางวัลปลอบใจ เฮ้ย
ยังไม่ต้องให้ครับยังไม่ต้องให้ยังไม่ต้องให้
ดอกกุหลาบยังมีขายกันอยู่นะ
ให้แล้วเหรอให้แล้วเหรอ
ยังไม่ต้องให้ครับยังไม่ต้องให้กติกาไม่ได้นะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้บอกว่าให้ดอกกุหลาบได้นะครับ
ยังไม่ได้ให้นะเอาซื้อนะยังไม่ให้นะครับ
ผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าให้ดอกกุหลาบได้หรือยัง
ยังไม่ได้ให้นะยังไม่ได้ให้นะ
ตอนนี้ยังสามารถซื้อได้ครับ เราจะปิดการขายดอกกุหลาบหลังจากจบ
เพลง
เพลงนี้
ใครจะซื้อรีบซื้อเลยนะครับ
เพราะฉะนั้น พร้อมแล้ว
ยังไง
ไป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 เฮ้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 ไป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  ไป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 เฮ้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 ไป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  ย่า ไปไหนดี
ไม่รู้ไปไหนแล้วตอนเนี้ย
ยังมีฮะยังมีอยู่
ใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วนะฮะ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
หลังจากจบเพลงนี้หลังจากจบเพลงนี้
เราจะปิดการขายดอกกุหลาบนะครับ
เข้าสู่กติกาในการมอบดอกกุหลาบนะครับดอกกุหลาบสามารถมอบให้กับผู้เข้าประกวดคนใดก็ได้ที่ไม่ได้มาด้วยกันหรือรู้จักกันนะครับ
ที่ แล้วใครจะรู้ว่าพี่
ผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมบอกก่อนว่า มันเป็นความซื่อสัตย์ของเราเองครับ
นี่
ไหนๆมาร่วมสนุกกันแล้วผมก็อยากให้การนับคะแนนตรงนี้สนุกไปด้วยกัน
โอเค
นะครับนั่นหมายความว่าอยากให้ใคร
ได้เลยอย่างนั้นได้เลย
ให้ได้ตามใจเลยครับเริ่มนะตั้งแต่บัดนี้เลยครับผม
ไปให้ได้เลยครับ
ไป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  ให้คนที่ชอบฮะแบ่งกันไป
ให้คนที่ชอบ
ดอกสองดอก
ให้คนที่รัก
ให้คนที่รักได้กี่ดอกดี
ดอกเดียว
วาย เฮ้ย ไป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  เดี๋ยวน้องๆทีมงาน ขึ้นมาช่วย นับด้วยนะครับ ยาบ้ายาบ้า สั้นบ้างสั้นบ้าง ยาวไปก็มีสั้นบ้างนะ
อ๋อต้องมีด้วยต้องมีด้วย ตอนนี้จะให้ก็รีบให้นะครับอย่าไปถืออยู่ในมือเดี๋ยวจบเพลงนี้เราจะเริ่มนับกันแล้วนะครับ
ครับผม หลังจากจบเพลงนี้เราจะเริ่มนับคะแนนกันแล้วครับ
นับแล้วเราจะนับแล้วนะครับถืออยู่ เพื่อนไม่ได้คะแนนนะครับ
ถืออยู่หลังจากจบเพลงนี้เพื่อนไม่ได้คะแนนไม่ได้ดิให้เพื่อนไม่ได้
ถือว่า ให้ คนรู้จักได้ไหม
ครับผม
อ๋อครับผม
โอ้โหตอนนี้ก็น่าจะเดากันออกอยู่นะครับว่าใครเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ
ตอนนี้มองด้วยสายตาอยู่นะครับ
อ้าวตอนนี้ให้กันครบหรือยัง อีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียว
จะจบแล้วจะจบแล้ว
เวลาเหลืออีกนิดเดียว
หมดยัง
เยอะ เยอะ
อ้าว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 
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ เยอะ8 กระป๋อง
อันดับ3นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับ
อันดับ 3
ผมให้แนะนำตัวอีกสักหนึ่งรอบแล้วก็มีอะไรฝากได้เลยครับ
ฝากหน่อยหนึ่ง
สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อปอนนะครับผมจะล่อนอยู่แถวๆนี้แหละพี่มาหาผมได้นะครับผมครับ
นี
ฝากตัว่เองอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ฝากคนอื่นเลย
เสียงปรบมือให้ปอนอีกทีครับ เดี๋ยวล่อนอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวพี่ไปเจอ โอเคครับผม
อันดับต่อไป
อ้าว อันดับต่อไปอันดับที่สอง
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
127 ดอก
โอ้โห
127 ดอกรับไปเลยครับ12 กระป๋อง ฝากอะไรสักหน่อยไหมครับ
คุณจะบอกว่า
ฝากร้านฝากธุรกิจได้นะครับ
อยากได้อันดับหนึ่ง
<laughs> ก็อยากได้ที่หนึ่ง
สัปดาห์หน้ามาใหม่พี่สัปดาห์หน้ามาใหม่
คราวหน้ามาใหม่นะครับ
อาทิตย์หน้ากูมาใหม่
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาล่าอันดับหนึ่งกันขอบคุณมากนะครับ
ใครได้อันดับหนึ่งกูงง
ครับผม เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มา แต่งตัวเข้าธีมสุดยอด
ต่อไปต่อไป
รางวัลอันดับหนึ่ง ผมให้แนะนำตัวแล้วก็ฝากอะไรกันก่อนก็ได้เดี๋ยวผมมอบให้1ถาดเต็มๆเริ่มเลยครับ
อ้าวโอเค
ครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่ซื้อดอกไม้ให้นะฮะก็ไม่ฝากอะไรมากเดี๋ยวเบียร์ถาดนี้ผมจะรับประทานให้หมดเองนะครับผมในค่ำคืนนี้
โอ้โหเฮ้ยพี่ล่วงว่ะล่วงไปหนึ่ง
ชื่อแอปนะครับผมอยู่สระบุรีนะครับผม
เดี๋ยว เฮ้ย
ครับผม
ดูสระบุรีด้วย
แอปใช่ครับอยู่สระบุรีครับผมครับ
โอ้โห เพื่อนอยู่ตรงไหนเพื่อนอยู่ตรงไหนเพื่อนอยู่ตรงไหนเพื่อน
เดี๋ยวให้คุณแอปหนึ่ง
มีเพื่อนไหม
ขอเสียงเพื่อนๆหน่อย
โอ้โห
อ้าวขอเสียงเพื่อนๆโอ้โห เอารับไปเลยครับ1ถาด
2,000พี่ไม่ได้ใช้แล้วล่วงไปหนึ่งกระป๋องครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถือได้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่มาเข้า ร่วมสนุกกันในวันนี้สำหรับกิจกรรมการประกวด ชุดแต่งกายสร้างสรรค์ในธีม Y2K ช่วงต่อไปพบกับดีเจแล้วก็วงคออ่อนต่อในรอบที่2ครับเชิญครับ